การทำเกษตรด้วยความรัก เกษตรกรก็ย่อมได้ความรักจากพืชสวนไร่นาที่ปลูกนั้นกลับคืนมา ทั้งผลผลิตที่เป็นความหวัง และผลกำไรที่เป็นดั่งลมหายใจของเกษตรกร เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ดินเปลี่ยนความคิด คุณผู้ชมครับ หลายต่อหลายครั้งนะครับที่รายการดินเปลี่ยนชีวิตของเราได้นำเสนอเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรไทยที่ยังคงมีความรักในการดำรงชีวิตในการดำรงอาชีพเกษตรกรไทยบนผืนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ท่ามกลางค่านิยมของคนยุคสมัยนี้ที่ต่างที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองใหญ่เมืองกรุง แน่นอนครับว่าไม่มีความคิดไหนถูกไม่มีความคิดไหนผิดกับเส้นทางชีวิตของแต่ละคนที่ได้ตัดสินใจเลือกเดิน และก็แน่นอนอีกเช่นเดียวกันครับ ว่าการเปลี่ยนความคิดของแต่ละคนนั้นย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สำหรับเกษตรกรที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ เขาเป็นชายผู้หนึ่งครับในพื้นที่จังหวัดพะเยาที่เขาต้องการหาแนวคิดมาเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตกับการทำไร่ทำนาให้ดียิ่งขึ้น จนวันหนึ่งเขาได้มาพบกับแนวทางเกษตรดีๆที่กำลังเป็นที่แพร่หลายในปัจจุบันนี้ ไม่นานครับ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ก็กลับคืนมาสู่ชีวิตของชายผู้นี้อีกครั้ง เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ การทำเกษตรด้วยความรัก เกษตรกรก็ย่อมได้ความรักจากพืชสวนไร่นาที่ปลูกนั้นกลับคืนมา ทั้งผลผลิตที่เป็นความหวัง และผลกำไรที่เป็นดั่งลมหายใจของเกษตรกร เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ดินเปลี่ยนความคิด ไม่มีคนขยันอดตายบนผืนแผ่นดินบ้านเกิดตราบใดที่แผ่นดินยังคงให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตไว้หล่อเลี้ยงชีวิต เพียงแค่เราดำรงอยู่ด้วยความเข้าใจธรรมชาตินั่นแหละคือความยั่งยืนแห่งชีวิตอันไร้การแข่งขันบนโลกทุนนิยม แนวความคิดเหล่านี้อาจถูกคนบางกลุ่มปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงเพราะมันอาจเป็นทางเลือกสุดท้ายด้วยซ้ำหากจะนำมาใช้ในชีวิตจริงของเหล่านักธุรกิจหรือระบบงานลูกจ้างแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันกลับเป็นแนวความคิดที่กำลังสอนให้คนพลัดถิ่นกลับมารักและเห็นคุณค่าของผืนแผ่นดินบ้านเกิด หลายต่อหลายครั้งที่รายการของเราได้พาลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องราวแง่มุมชีวิตของคนที่ยังคงมีวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมและไม่ได้โหยหาความสุขกับเงินตราเท่านั้น แต่ลมหายใจอันสุขได้ของพวกเขาคือการได้อยู่บนผืนแผ่นดินบ้านเกิดและใช้ชีวิตอย่างมีค่าเพื่อตอบแทนบุญคุณของผืนแผ่นดินบรรพบุรุษแนวคิดเหล่านี้กำลังแพร่กระจายไปตามผืนดินถิ่นฐานหลายพื้นที่ ไม่ต่างจากชีวิตของคำพันธ์อิตุพรเกษตรกรผู้ไม่เคยทอดทิ้งผืนดินของบรรพบุรุษให้เปล่าประโยชน์แต่ด้วยความขยันของชายผู้นี้ทำให้ดินยังคงทำหน้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตคำพันธ์และครอบครัวจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง
ผืนนากว่าสิบไร่ในอำเภอจุนจังหวัดพะเยาของลุงคำพันธ์กลายสภาพเป็นสวนหอมแดงทันทีที่ผ่านฤดูเก็บเกี่ยวข้าวประมาณสามเดือน ดินไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดใดมันก็ยังคงให้กำเนิดตามธรรมชาติของดิน แต่เมื่อไหร่ที่ดินถูกเปลี่ยนไปจากสภาพเดิมนั่นอาจทำให้มันถึงกับต้องไม่รักไม่สนใจพืชชนิดใดๆทั้งนั้น คงไม่ได้แตกต่างจากชีวิตของลุงคำพันธ์ที่ยังดูแลชีวิตของตัวเองด้วยธรรมชาติและไม่ฝืนชะตากรรมเพราะลุงคำพันธ์คิดเสมอว่าเมื่อชีวิตถูกกำหนดให้เป็นลูกชาวไร่ชาวนาดังนั้นเป็นเรื่องไม่แปลกมากนักที่บั้นปลายชีวิตของเขาจะสิ้นสุดกับคำว่าชาวนาเหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่หอบหิ้วชีวิตของลุงคำพันธ์มาถากถางผืนป่าที่รัฐจัดสรรให้ทำกินแปรสภาพเป็นทุ่งนาและสวนหอมแดงในปัจจุบัน
เกิดที่พะเยา พอดีพ่อแม่พามาที่ อำเภอจุน ที่ตำบลห้วยกำนี่ มาเติบโตที่นี่ ก็สร้างฐานะอยู่ที่นี่ พ่อแม่เป็นคนพา มาสร้างฐานะอยู่ที่ อำเภอจุน มาบุกเบิกมามาตอนแรกก็พ่อแม่พามาบุกเบิกเพราะ ที่ตรงนี้เป็นป่าเป็นเขาไม่มีที่ ที่โล่งที่นี่เป็นที่ราบที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำการเกษตร ก็ พ่อแม่พามาทำไร่ทำนา บุกเบิก สมัยก่อนไม่ได้ซื้อที่นานะบุกเบิกเอา คนใดมีแรงเยอะก็ได้เยอะ คนใดมีแรงน้อยก็ได้น้อย พอดี พ่อแม่ก็ตอนนี้พ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว แต่ว่าก็มา พอโตโตขึ้นมาก็ ไปบวช ที่ที่วัด ได้หกพรรษา พออายุสิบ สิบแปด ก็สึกมา มาทำไร่ทำนา พออายุยี่สิบเอ็ดปี ก็ถูกเกณฑ์ทหาร ไปเกณฑ์ทหารที่ เชียงคำอีก สองปี พอ จบจากเกณฑ์ทหารมาก็มาอยู่บ้าน มาแต่งงานกับ ภรรยาผมคนแรก มีลูกด้วยกันหนึ่งคน พอดีเขาก็เสียชีวิตไป อยู่ด้วยกันได้สองปี เขาก็เสียชีวิตไป อยู่มาอีกได้ อีกสองปี ผมก็มา อยู่กับ อยู่กินกับภรรยาคนที่สอง ที่บ้านเนี่ยบ้านของผมเอง คนแรกเป็นคนที่อำเภอเชียงคำ แต่ว่าตอนนี้เป็นคนเป็นแยกเป็นอำเภอภูซางไปแล้วอำเภอเชียงคำ มีลูกด้วยกันหนึ่งคน พอดีมาเอา ภรรยาคนที่สองก็ อยู่ด้วยกันประมาณได้ สิบห้าปีเข้ามาที่นี่แล้วมาปีนี้สิบห้าปี ทำนามาตั้งแต่ เยาว์วัย ตั้งแต่ศึกออกมา ก็ทำนามาตลอด ทำนาบ้าง ทำสวนข้าวโพด ทำ สวน หอมแดงปลูกหอมแดง ปลูกข้าวโพด สมัยก่อนมัน ไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยเพราะมันดินมันดีสมัยก่อนไหมเพราะว่า ดินมันสมบูรณ์ มันไม่มี มันไม่ได้ปลูกข้าวบ่อย แต่ต่อมาต่อมาก็ดินก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ ปลูกข้าวก็ ไม่ค่อยสวย ก็เลยมี การ อะไรอะเกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยใช้อะไร ขึ้นมามีการใช้ปุ๋ยใช้ สารเคมีใช้อะไรมาก็ บางปีก็ได้ บางปีก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันสารเคมีมันเยอะ ใครๆก็ ใช้สารเคมี สมัยก่อนเขาไม่ใช้หรอกสารเคมี
ชะตากรรมของชายผู้นี้อาจต้องสูญเสียคนอันเป็นที่รักให้กับโรคร้ายคนแล้วคนเล่าไม่ว่าจะเป็นพ่อและแม่ผู้ที่พาบุกเบิกที่ทำกินกระทั่งภรรยาผู้ร่วมชีวิตคนแรกยังมาจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่การสูญเสียนั้นไม่ได้ทำให้ความเป็นลูกชาวไร่ชาวนาลดน้อยถอยลงเพราะเมื่อลุงคำพันธ์มีครอบครัวใหม่เขาคิดเสมอว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของลูกชาวนาอย่างเขาได้คือดินเท่านั้น
มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีเคมีลวงตานำพาแต่ความยากจน จะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จะกลับไปเฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจะแม่จะลูกขอ ตอบแทนพระคุณ ปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทม ตรอมตรมจากสารเคมี จะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี
สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิงเราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดีบริษัททอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์บริษัททอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย เรื่องราวของเกษตรกรผู้มากด้วยความเพียรยังไม่จบเพียงเท่านี้เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนดินเปลี่ยนความคิดได้ในตอนต่อไป
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช